ในหัวข้อนี้เราจะมาดูคุณสมบัติเด่นหรือฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เพิ่มขึ้นใน Photoshop CS5 ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากเครื่องมือ Brush Brush ตัวนี้เขาจะมีชุดหัวแปรงพิเศษ เราเรียกว่า Bristle นะคะ ก็คือเป็นแปรงที่สามารถกำหนดลักษณะแบบขนแปรงได้ ซึ่งจะมีให้เลือกหลายแบบ คุณสามารถเลือกดูได้จากการเปิด Panel ที่ชื่อว่า Brush Presets เขาจะมีรูปแบบหัวแปรงหรือขนแปรงให้เลือกหลายแบบ เราสามารถที่จะคลิกเลือก จากนั้นก็มาเลือกสีของหัวแปรงตรงนี้ว่าต้องการใช้สีอะไร จากนั้นก็มาคลิกวาดลงบนพื้นที่วาดภาพ ก็จะเห็นลักษณะเป็นหัวแปรงแบบนี้ หรือจะเลือกขนแปรงแบบนี้ แล้วก็วาด โดยดูจากกรอบเล็กๆตรงนี้ กรอบเล็กๆตรงนี้เราเรียกว่าเป็น Brush Preview คือแสดงตัวอย่างของหัวแปรงให้ดูด้วยว่าลักษณะหัวแปรงเป็นแบบไหนนะคะ ขนแปรงเป็นอย่างไร คลิกปรับให้เล็กให้ใหญ่ได้ หรือจะคลิกที่ Panel Brush แล้วก็ปรับแต่งได้เหมือนการใช้หัวแปรงทั่วๆไปได้ด้วย นอกจากนี้คุณสามารถที่จะใช้หัวแปรงพิเศษอีกแบบหนึ่ง หัวแปรงแบบนี้ก็คือ จะเป็น Mixer Brush นะคะ Mixer Brush ก็คือการผสมค่าของหัวแปรงเข้ามา สามารถที่จะระบายสีภาพ โดยการใช้พู่กันวาดภาพตรงนี้ โดยการนำสีเดิมมาระบายร่วมกับการวาดภาพ เช่น เราคลิกที่สีส้มของพระอาทิตย์ แล้วก็คลิกลากออกมา เขาจะนำสีส้มระบายออกมา ทำให้เราสร้างกราฟิกลักษณะแบบนี้ หรือเราคลิกจะนำผสมกับสีของตัวสีโฟกัสก็คลิกที่ปุ่มนี้แล้วก็ระบาย ก็คือนำสีแดงไปผสมกับสีชมพู ที่เราเลือกตรงนี้นำผสมกันแล้วเราก็ระบายลงไปบนภาพตรงนี้ได้ อันนี้ก็คือฟีเจอร์ใหม่ของ CS5 เหมือนกัน อันนี้ก็คือ Mixer Brush ฟีเจอร์ใหม่ของ Photoshop CS5 อีกตัวหนึ่งน่าสนใจมากก็คือการสร้างข้อความแบบ 3D หรือ 3 มิติ สามารถที่จะปรับมุมมองกำหนดความลึกของมิติของข้อความได้ เหมือนการสร้าง Object 3 มิตินะคะที่ผ่านมา คุณสามารถที่จะสร้างแล้วก็ปรับมุมมองของข้อความ 3 มิติตรงนี้ได้ โดยการหมุนนะคะจากแกน ของ Axis ตรงนี้นะโดยการหมุนย้ายตำแหน่งของข้อความ และนำไปประกอบกับการแสดงผลของรูปภาพที่เรามีเพื่อสร้างสรรค์งานได้ หรือจะใช้คำสั่งของ Repulse เพื่อเข้าไปแก้ไขในการปรับแต่งสีสันนะคะ แล้วก็มุมมองของข้อความได้ เหมือนการใช้โปรแกรมสร้างข้อความ 3 มิติทีเดียวค่ะ ก็คือจะเลือกลักษณะการหมุนของข้อความความลึก หรือสเกลของขนาดของมิติที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ ปรับแต่งได้ตามที่ต้องการ หรือจะเปลี่ยนสีนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง คือลวดลายของตัวมิติตรงนี้นะคะว่าต้องการให้ลักษณะเป็นแบบไหน เห็นไหมคะคุณก็จะได้ข้อความที่มีมิติสวยงาม แล้วก็นำมาใช้ได้ ทีนี้มาดูฟีเจอร์เด่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือคำสั่ง Puppet Wrap Puppet Wrap ก็คือการดัดหรือบิดรูปภาพ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ เขาบอกว่าทำได้เหมือนการทำการบิดหุ่นเชิด ซึ่ง layer ที่เราจะนำมาปรับนั้นจะต้องเป็น layer ที่โปร่งใส ก็จะเลือกจากคำสั่ง Edit แล้วก็เลือก Puppet Wrap จากนั้นก็คลิกกำหนดจุดนะคะว่าเราต้องการจะปรับหมุนรูปภาพในจุดไหน จุดตรงนี้ก็จะเหมือนตัวยึดก็คลิก ในจุดต่างๆที่เราต้องการ ก็คือยึดให้อยู่กับที่หรือจะใช้เป็นตัวหมุน จากนั้นก็คลิกหมุนเห็นไหมคะ เราสามารถที่จะหมุนปีกของนกขึ้นมาอย่างนี้ หรือจะหมุนลงอย่างนี้ หรือหมุนขึ้นอย่างนี้ได้ จะยกขานกขึ้น เอียงตัวขึ้นแบบนี้ก็ได้ทำให้เราสร้างกราฟิกนะคะในลักษณะของรูปทรงใหม่ๆ ขึ้นมาได้หลายๆตัวด้วยกันนะคะ น่าสนใจทีเดียว ตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์ในการแก้ไขภาพที่มหัศจรรย์มากก็คือเราสามารถที่จะแก้ไขรูปภาพที่เรามีอยู่นะคะ โดยการเลือกโดยการสร้าง selection เลือกวัตถุหรือรูปภาพที่เราไม่ต้องการด้วย selection จากนั้นเลือกคำสั่ง edit fill contents aware นะคะ ก็คือใช้ contents aware ตรงนี้เป็นตัวเติม เขาจะนำรูปภาพที่อยู่ข้างเคียงมา fill หรือเติมในส่วนที่เราสร้าง selection ให้โดยอัตโนมัติทำให้ดูกลมกลืนกับตำแหน่งของภาพที่อยู่ด้านข้าง ก็คือทำได้แบบรวดเร็วตรงนี้ทำให้เราแก้ไขรูปภาพได้ง่ายขึ้น มาดูฟีเจอร์ใหม่ Photoshop CS5 อีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการปรับแต่งแก้ไขรูปภาพได้ดีทีเดียวนะคะ ก็คือคำสั่ง Spot Healing Brush ซึ่งปกติเราสามารถที่จะใช้คำสั่ง Healing Brush ในการแก้ไขสีในบริเวณใกล้เคียงได้ แต่ ฟีเจอร์ใหม่ตรงนี้ก็จะมีการปรับเลือกโดยมีตัวเลือกที่ชื่อว่า Content Aware เข้ามาเพิ่ม เขาจะนำตัวอย่างสีที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมาทับบริเวณที่เราระบาย ยกตัวอย่างเช่น เราจะระบายเลือกลบตัวแมลงเต่าทองตัวนี้ออกไปจากภาพ แล้วก็คลิกลากระบาย จากนั้นเมื่อปล่อยเมาส์สังเกตว่าเขาจะนำพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะคะ หรือสีบริเวณใกล้เคียงตรงนี้ มาแมปเข้ากับตำแหน่งที่เราระบายโดยอัตโนมัติเห็นไหมคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขรูปภาพได้อย่างมหัศจรรย์ด้วยความรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องใช้การตัดต่ออะไรให้ยุ่งยากเลย ฟีเจอร์เด่นอีกตัวหนึ่งของ Photoshop CS5 ก็คือการสร้าง Selection แบบ Smart Radius ยกตัวอย่างเช่น เราจะเลือกรูปหมาตัวนี้ สังเกตว่ารูปหมาที่ขอบของ Selection รูปหมาเนี่ยจะมีขนที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะที่เราไม่สามารถที่จะเลือกด้วยคำสั่ง Selection ปกติได้ คุณก็เลือกแบบ Quick Selection พื้นฐานมาก่อน จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Refine Edge แล้วก็คลิกที่ Smart Radius จากนั้นก็ปรับค่าความ Smart นะคะของ Radius หรือการเลือก จะเห็นว่ามีขนที่อยู่รอบๆขอบ Selection ของหมาปรากฏเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจน ถือว่าดูงี้ละนะคะ อยากได้ก็เลือก Output ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่เหมือนกันว่าต้องการที่จะเอาผลลัพธ์ตัวนี้ไปไว้ที่ไหน เป็น Layer Mask เป็น New Layer หรือจะเป็น New Document ไปเลยก็ได้ เราจะเลือกเป็น New Layer นะคะ เราบอกว่าให้ไปสร้างไว้ที่ Layer ใหม่ จากนั้นก็คลิกโอเค เราก็จะได้รูปหมาใน Layer ใหม่ ทีนี้จะขอสร้าง Layer ใหม่อีกตัวหนึ่ง คลิกแล้วก็คลิกลาก Layer ใหม่ไว้ด้านล่าง จะเติมสีของตัว Layer ด้านล่างตรงนี้ลงไป เพื่อที่จะตรวจสอบตัว Layer ของ Selection ที่เราเลือก คุณก็จะเห็นนะคะว่ารูปหมาของคุณนั้นมีขนที่ขอบดูนะคะ ลักษณะของการเลือกเหมือนจริง ก็คือแทนที่จะเป็นตัวหมาแบบด้านๆที่มีขอบคมๆ ก็จะเห็นมีเส้นขนระบายออกมาเล็กๆตรงนี้ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติใหม่ของ CS5 ที่น่าสนใจ เหมาะสำหรับนำมานะคะเลือกแล้วก็ตกแต่งภาพของคุณได้ค่ะ